ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านครับผมโต้งเมืองสิงห์ครับผมก็จะมาเล่าต่อนะครับเพราะอะไรถึงเป็นเบาหวานเพราะการกินของเราเนี่ยแหละครับมันแปลกพิลึกนะครับผมได้ทานกาแฟยี่ห้อหนึ่งนะครับโอ้โหวันหนึ่งนี่หลายเลยนะครับหกเจ็ดกระป๋องทีถึงสิบหรือเป็นโหลนะฮะขับรถไปมันหิวมันง่วงนะก็เลยเคยตัวนะครับเพราะเราไม่ได้มีเวลาพักผ่อนพักผ่อนน้อยนะครับกินไปเพราะเพราะมันอยากหลับนะอยากหลับอดหลับอดนอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะฮะพักผ่อนน้อยทำงานมากก็ไม่ได้ไปตามหมอนัดหมอนัดไปตรวจอีกผมก็ไม่ได้ไปเพราะผิดนัดหมอก็ไปอีกครั้งหนึ่งครับหมอก็เลยด่าบอกอยากตายเลยอ่าอยากตายง่ายทำไมถึงไม่มาตามนัดบอกว่าผมอยู่ไกลครับผมไปทำงานต่างจังหวัดเออบอกหมอเท่าไหร่หมอก็ไม่เชื่อนะครับบอกว่าเราไม่มาหาเองเพราะว่าเราไปทำงานนะครับบางทีมันอยู่ไกลหมอนัดมาเอายาเบาหวานแล้วมัน มันไม่ทันไม่ทันมาตรวจแล้วก็ไม่ทันมาหาหมอที่ตามหมอนัดนะครับตามเวลาวันที่หมอนัดอันนี้ขับรถไปครับก็กินกาแฟนี่แหละครับมันเคยตัวนะครับพอเราง่วงหน่อยแล้วก็บางทีเอ็มร้อยมั่งทานเครื่องดื่มชูกำลังนะครับให้เราหูตาสว่างล้างหน้าแล้วก็ไม่หายอะไรแล้วก็ไม่หายนะก็เลยมันก็เลยเคยปากเคยปากเคยกินก็เลยกินนะครับกิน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 ไม่คิดอะไรนะครับผมสรุปสุดท้ายนะครับมันก็มาเกิดเป็นเบาหวานผมไม่ได้เป็นทางกรรมพันธุ์นะครับเพราะมันเกิดขึ้นเองที่การอยู่การกินของเรานี่แหละเราต้องพักผ่อนให้มากๆดูแลตัวเองนะครับอดหลับให้น้อยลงมันก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่าผมทำงานด้านบริการนะครับผมก็ไปนะครับบางทีขับรถนี่ผ่านสี่ห้าจังหวัดแต่เช้าต้องไป แห่ให้ได้ไปแห่เปิดเสียงแห่ให้ชาวบ้านเขาได้รู้ว่าตรงนั้นตรงนี้มีงานมีคอนเสิร์ตมีหมอลำนะครับเราก็ไปกินจนเคยตัวนะครับอดหลับอดนอนไหมครับบางทีประงกขับรถประงกเกือบตกถนนก็มีหลายครั้งนะทีนี้ผมก็ได้พบทางออกกำจัดโรคเบาหวานให้น้อยลงหายหมดไปจากตัวเรานะครับท่านใดสนใจนะครับท่านผู้ฟังท่านใดสนใจก็โทรสอบถามผมได้นะครับติดต่อเรามานะครับสอบถามเราได้นะครับศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งครับโต้งเมืองสิงห์นะครับ